สวัสดีแฟนเพจทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยูเบื่อจริงปัญหาความอิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นภายในทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรายังคงปะทุหนักขึ้นและแตกร้าวลึกขึ้นไปไม่หยุดล่าสุด Daily Express สื่ออังกฤษประโคมข่าวอย่างน่าช็อกว่ามีสามนักเตะในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พอใจคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมโดยเพราะเขามองว่าดาวยิงซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีหรือแย่ถึงขณะนี้ผีแดงกำลังถูกสื่อของประเทศสาวไส้สถานการณ์ในแคมป์อย่างสนุกหลังจากพวกเขาแพ้เป็นเกมแรกในยุคของราฟ รานิกในเกมพรีเมียร์ลีกที่ถูกวูฟบุกมาพิชิตถึงรังด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ปีศาจแดงยังถูกแชร์ว่ามีการแบ่งก๊กภายในทีมกันแล้วหลังจากที่ผลงานของทีมหลายนัดในช่วงที่ผ่านมาออกมาค่อนข้างน่าผิดหวังโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่ถึงกับแพ้คารังถ้าไม่รีบหาทางกลับมาให้เจอเร็วๆอาจจะทำให้ทีมพลาดการคว้าโควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในซีซั่นหน้าโดยปัจจุบันแมนยูของเรารั้งอันดับเจ็ดบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกทำให้ Daily Express ถึงกับได้ออกมารายงานเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาว่าพี่โดกำลังตกเป็นเป้าชิงชังของเพื่อนร่วมทีมแม้จะสถิติในการย้ายกลับสู่โรงละครแห่งความฝันสตาร์วัย สามสิบหก ปีจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมยิงไปแล้ว สิบสี่ ลูกจาก ยี่สิบเอ็ด นัดสามารถพาทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จแต่ก็ไม่วายที่พี่โดจะถูกมองว่าได้รับการปฏิบัติจากเจ้านายเป็นอย่างดีราวกับเป็นอภิสิทธิ์ชนนักเตะกลุ่มนี้มองว่าการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมนี้ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคของโอเล่กุนาโซชาแล้วกระทั่งต่อเนื่องมาถึงยุคของราฟ รานิกก็ยังเหมือนเดิมทั้งนี้สื่อเจ้าดังกล่าวชี้ว่าสามนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แฮปปี้ที่โรนัลโดถูกส่งลงสนามเป็นประจำประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กควายเอดิสันคาวานี่และเมสันกรีนวูดซึ่งมีการระบุถึงรายละเอียดด้วยว่ากัปตันแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษมองว่าโรนัลโดมีอิทธิพลในทีมสูงกว่าเขาที่มีตำแหน่งกัปตันทีมและได้รับการยอมรับจากดาวเตะแซมบ้าและโปรตุเกสในห้องแต่งตัวเพราะพวกนี้พูดจาภาษาเดียวกันกับพี่โดด้านกรีนวูดวัย ยี่สิบ ปีไม่ต้องพูดถึงเพราะนี่ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่มีข่าวว่าเขาไม่พอใจกับการมีอยู่ของ ซี อาร์ เซเว่น ในทีมปีศาจแดงเนื่องจากทำให้เขาถูกโยกไปเล่นเป็นปีกทั้งทางที่เขาถนัดสวมบทกองหน้ามากกว่าและส่งผลให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษไม่สามารถสำแดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ขณะเดียวกันเอดิสันคาวานี่ก็ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมให้ได้ในเดือนนี้เช่นกันอันเป็นปัญหาที่ทำให้รานิกจำเป็นต้องประสานรอยร้าวในทีมให้ได้ก่อนเกมนัดต่อไปซึ่งผีแดงจะต้องกู้ชื่อคืนมาให้ได้ในแมตช์ต้อนรับแอสตันวิลล่าทำศึก เอฟ เอ คัพวันจันทร์นี้อย่างไรก็ดีรานิกเองก็หนีไม่พ้นเสียงวิจารณ์จากการแสดงทัศนะของพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ได้ออกมาเติมเชื้อไฟโดยบอกว่าทุกคนบอกผมว่ารานิกคือคนที่ใช่แต่เขาไม่เคยร่วมงานกับนักเตะกลุ่มนี้มาก่อนและเขาไม่อาจทำให้นักเตะเล่นกันได้ตามมาตรฐาน ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขี้เกียจเช่นกันที่เลือกรังนิกเข้ามาคุมทีมแบบชั่วคราว พวกเขาเลือกแบบง่ายๆ โดยไม่แต่งตั้งผู้จัดการทีมที่ถาวร พวกเขาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก การดึงคนมาทำงาน หก เดือนเป็นเรื่องที่ขี้เกียจมาก พูดถึงสิ่งที่รังนิกทำเอาไว้กับอาเบไลป์ซิกหรือชาลเก้ทั้งคู่เป็นทีมระดับล่างของตารางในตอนนั้น แน่นอนว่าไลป์ซิกเป็นทีมที่ดีในตอนนี้ แต่เขาไม่ได้มีสถิติคว้าแชมป์อย่างเป็นกอบเป็นกำ ทุกคนพูดถึงเกม pressing ของเขา เรา press กันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้ว เอเวอร์ตันชุดที่ยิ่งใหญ่ในยุค แปดสิบ ลิเวอร์พูลชุดที่ยิ่งใหญ่ในยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ พวกเขาล้วน press กันทั้งนั้น เมื่อคุณดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ คุณไม่สามารถบอกผมได้เลยว่าพวกเขา press มูตินโญ่อายุ สามสิบห้า ปี และเขาวิ่งโชว์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ไม่มีใครสกัดเขาได้เลยตลอดทั้งเกม ผมคิดว่ามันเลวร้ายมากเลยนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ปัญหาภายในทีมแมนยูของเราไม่จบแค่นี้ เพราะล่าสุด นักเตะงอแง บอกผิดหวังที่สโมสรแต่งตั้งรังนิกเป็นผู้จัดการทีม แทนที่ควรจะเป็นอันโตนิโอคอนเต้ สื่อในอังกฤษแฉราฟ รังนิกกุนซือชาวเมืองเบียร์ไม่ใช่ชื่อผู้จัดการทีมที่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้เข้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แทนโอเล่กุนาโซชา แต่เป็นอันโตนิโอคอนเต้ยอดโค้ชชาวอิตาเลียนที่พวกเขาอยากได้มากกว่า และสโมสรก็มีโอกาสได้ทาบทาม แต่กลับปล่อยให้สเปอร์ดึงไปคุมทีมแทน ทันทีที่รังนิกคุมทีมอสูรแดงแพ้เป็นเกมแรก เก้าอี้ของรังนิกก็ร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีเมื่อเดอะซันสื่อจอมแฉของอังกฤษรายงานว่ากุนซือวัยเกษียณไม่ใช่ตัวเลือกที่ขุนพลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้มาเป็นกุนซือแทนโอเล่กุนาโซชาตั้งแต่แรก แต่เป็นคอนเต้อดีตโค้ชทีมอินเตอร์มิลานซึ่งสุดท้ายกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกรอบ โดยตกลงรับงานกุมบังเหียนไก่เดยทอง ต่อเหตุการณ์หลังจากที่ปีศาจแดงตัดสินใจปลดกุนซือชาวนอร์เวเจียนเมื่อเดือนพฤศจิกายนนั้น บอร์ดของสโมสรได้พยายามทาบทามมาริซิโอโปเชติโนนายใหญ่ทีมปารีสแซงแชร์กแมงให้ย้ายมาคุมทีม แต่ไม่เป็นผลเนื่องจากอดีตกุนซือทีมสเปอร์ยืนยันที่จะทำงานกับทีมเงินถังในกรุงปารีสต่อ โปเชติโนระบุชัดว่าผมได้อยู่กับสโมสรที่ผมเคยค้าแข้ง และมีแฟนบอลที่น่าทึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของผม พอชให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีก่อนที่โซชาจะกระเด็นออกจากโรงละครแห่งความฝันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสิทธิ์ได้ตัวคอนเต้ที่ยังว่างงานอยู่ มาระบบกุนซือคนใหม่ได้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ปล่อยให้เวลาผ่านเลยไป และดึงรานิกมาเป็นกุนซือขัดตาทัพ หลังจากยอดผู้จัดการทีมชาวเมืองพิซซ่าตกลงรับงานกับไก่เดทองเรียบร้อยแล้ว นอกจากสาวกเรดอาร์มี่แล้วเดอะซันยังได้อ้างว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการได้คอนเต้มาเป็นบิ๊กบอสเช่นกัน และส่งเสียงไปถึงผู้ใหญ่ในทีมแล้วด้วย แต่ไม่ได้รับการตอบสนอง กระทั่งพวกเขามีผลงานที่ไม่ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ภายใต้การคุมทีมของรานิก ซึ่งส่งผลให้บรรยากาศในทีมย่ำแย่หนักขึ้น โดยเฉพาะหลังจบเกมแพ้วูฟคาบ้าน สถานการณ์ก็กลับมาเหมือนกับปีก่อนไม่มีผิด สื่อเมืองผู้ดีอ้างคำพูดของแรงเขาซึ่งเป็นนักเตะผีแดงรายหนึ่ง นักเตะบางคนรู้สึกว่า นักเตะชื่อเดิมๆถูกเลือกให้ลงเล่นโดยไม่สำคัญเลยว่าพวกเขาจะมีฟอร์มเป็นยังไง ดังนั้นทุกอย่างจึงเป็นไปอย่างโกลาหล ต่อกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดอะซันเผยว่านักเตะหวังว่าสโมสรจะดึงโปเชตติโนมาเป็นผู้จัดการทีมได้ในซีซั่นหน้า แม้นายใหญ่อาร์เจนไตจะกุมบังเหียนเปแอสเชได้ไม่นานหลังจากพวกเขาพลาดได้ร่วมงานกับคอนเต้ที่ไปรับงานกับสเปอร์แทนที่นูโนเอสปริโตซันโตได้อย่างน่าประทับใจส่วนข้อสงสัยมากมายว่าทำไมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ทำไมเล่นกันไม่เป็นทรงทำไมถึงไม่ชนะ เข้าใจว่านี่เป็นคำถามที่แฟนผีทั่วโลกอยากจะรู้ อยากจะรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้แมนยูยิ่งเล่นยิ่งเหมือนนักเตะขาดความมุ่งมั่นไม่แยแสไม่ทุ่มเทแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งบอกตรงๆจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครให้คำตอบได้แบบชัดๆว่าอะไรคือปัญหาของทีมปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนบางทีแอดคิดว่าแม้แต่พระเจ้าก็คงไม่รู้เช่นกันอย่างไรก็ดีล่าสุดทางด้าน Sky Sports ได้ออกมาแสดงทัศนะว่าปัญหาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นั่นเพราะว่ามีนักเตะของทีมบางรายไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับแผนการเล่นของราฟ รังนิกได้ และยังตั้งข้อสงสัยถึงศักยภาพของกุนซือรายนี้ว่าเหมาะกับทีมหรือไม่บรรยากาศภายในทีมปีศาจแดงกลับมาอึมครึมอีกครั้งหลังจากความปราชัยคาบ้านให้กับวูฟแฮมตัน ศูนย์หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้มิเรอร์รายงานว่ามีนักเตะหลายคนที่เริ่มไม่มีความสุขในทีมและพร้อมหาทางย้ายสังกัดภายในเดือนมกราคมนี้หลังจากไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามเท่าที่ควรล่าสุด Sky Sports จัดการกรีดแผลซ้ำเติมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการออกมาแฉว่านักเตะในทีมบางส่วนมีปัญหาในการปรับตัวให้เข้ากับระบบ สี่ สอง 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 และมีคนที่สงสัยถึงศักยภาพของเทรนเนอร์ชาวเยอรมันรายนี้ มีนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพร้อมลงเล่นแต่ปัญหาคือพวกเขาไม่มีโค้ชที่สามารถดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากนักเตะเหล่านั้นได้แหล่งข่าวในโอลด์แทรฟฟอร์ดเผยกับสื่อดังของอังกฤษแหล่งข่าวรายเดียวกันนี้ยังได้เผยกับ Sky Sports ต่อไปว่าปัญหาสำคัญที่ทำให้นักเตะไม่สามารถปรับตัวกับแผนของรานิกมาจากการที่สโมสรต้องเจอกับปัญหาโควิด สิบเก้า จนพลาดโอกาสซ้อมในช่วงเวลาไร้โปรแกรม สิบ วันเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเพราะทีมต้องปิดสนามซ้อมและกักตัวนักเตะแทนทั้งนี้ยูไนเต็ดยังคงมีผลงานลุ่มๆดอนๆโดยเฉพาะกับการปรับให้เข้ากับการ pressing เร็วตามระบบของรานิกซึ่งดูเหมือนว่านักเตะไม่ได้เล่นตามแนวทางที่กุนซือรายนี้ต้องการถ้ามันคือความจงใจและขาดความมุ่งมั่นของนักเตะที่จะเล่นแนวทางของโค้ชแล้วล่ะก็บอกได้คำเดียวว่าน่าเศร้าจริงๆครับและไม่ว่าจะเอาใครมาเป็นโค้ชปัญหานี้ก็ยังคงจะดำรงต่อไปทางแก้เดียวของปัญหานี้คือเตะส่งนักเตะที่ไม่มีใจให้พ้นทีมไปแล้วสร้างทีมใหม่ด้วยนักเตะที่รักสโมสรนี้จริงๆมันอาจจะต้องใช้เวลาในการก่อร่างสร้างตัวบ้างแต่อย่างน้อยบรรยากาศของทีมในห้องแต่งตัวจะดีกว่านี้แน่เด็กผีคิดว่ายังไงกันบ้างล่ะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยช่องเด็กซ่าแมนยูนะครับฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ